มาบัดนี้ มากินนำกันบัดนี้เฮ็ดแล้วแล้วก็ต้องมากิน ของสมาชิกกับ เอาไว้ให้เพื่อนละละบัดนี้เจ้าของสิกินได้อบัดนี้ เฮ้ย กินสตอก่อนเด้อ มันดีเนาะสตอมันดี เฮ็ดเบิ่งเด้อ เฮ็ดเบิ่ง อืมผักขา คุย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  คุยครับใหญ่ๆ แซ่บแซ่บ อืมบ่เผ็ดเท่าไหร่ ผักกาดขาว คุยเลยคุยเลย คนอีสานเฮาบ่กินมือมันบ่แซ่บดอก แต่ว่าคัน กินมือนี่มันผัดได้ อ้าปากเนาะ ได้อ้าปากเป็นแต่อยากอายเพิ่นบ่อยู่เด้เนาะ <laughs> สตอ เฮ็ดกินเด้อ น้ำเจียงนี่ถือคิงมาก แปลกได้เนาะผักขานี่ มากินก็ตำมะฮุ่งกับนี่มันมันคือแซ่บจังล่ะหึ มันคือเข้ากันลองซองปลาเลขสิบเอ็ดค่ะ มาเด้อมาเด้อมากินน้ำยาย มื้อนี้จัดเลยสม เนี่ยก้อยนมเส้น อืม แซ่บแซ่บ ผู้ใดอยากกินกับปิ้งไก่ปิ้งปลาดุกปิ้งหยังก็ซ้ำก็เอามา แต่ว่ายายกินแตะก้อยนมเส้น อยากกินเปรี้ยวๆ เฮ็ดเบิ่งเด้อ มักรสชาติจังไดก็เติมเอา ไปกินเผ็ดกินเค็ม กินหวานกินส้มส่ำใดตามใจเจ้าของรส ไม่มีสูตรตายตัว ดัดแปลงได้ มื้อนี้นั่งชมวิวอยู่ระเบียงบ้านเจ้าของ เป็นบ้านไม้ทรงโบราณ งามบ่ นี่ยอดผักซาอูได้นี่กินได้เลยนี่ อืม กินได้เลย อืม คุยลองเบิ่งก่อน มะตูมซาอู กินกับลาบกับก้อยกับแจ่วปลาแดกกะแซ่บ หอม ผักบ่พอเฮ้ยอยากกินกะ กองมาหล่นเด็ดกินเลย ระเบียงบ้าน มันเย็นดีอยู่นี่ แต่ว่าบ่ายมามันหนังฮ้อน แดดซอง อืมเริ่มเผ็ดแล้วบัดนี้ คำที่สี่ที่หาบ่ไหวแล้ว โอ้ อืม จับ ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ก้อยขนมเส้น เผ็ดแล้วบัดเนี่ย เลยกินเผ็ดบ่ได้ ได้บ่เกินห้าคำ ตายเลยต่อไปอ่ะ อันนี้ตัดให้จัดให้สมาชิกในบ้านขอ รสจัดเผ็ดตายไม่เอาเรื่องพะนะ แต่ข่อยนี่เผ็ดตายข่อยตายเลย คลิปนี้กะ ขอฝากในเด้อ ผู้ใดว่าท่านได้กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ก็กดให้ยายในเด้อขอกำลังใจ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอร่อยอร่อย ในมื้อเที่ยง แมงวันนี่ก็ได้จะมันอยากกินน้ำ ขอบคุณนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสำหรับผู้ติดตามขอให้มีความสุขทุกๆคนทุกๆท่านนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ